สวัสดีค่ะ คลิปนี้นานามาพาทุกคนฝึกท่าโยคะที่ช่วยกระชับต้นขากระชับสะโพกแล้วก็ยังช่วยกระชับหน้าท้องอีกด้วยนะคะ เป็นท่าที่ไม่ยากเหมือนเดิมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกด้วยกันเลยนะคะ เราเริ่มจากตั้งเข่าในท่าคานเลยค่ะ เข่าตรงสะโพก ข้อมือตรงกับหัวไหล่แล้วหันข้อพับแขนเข้ามาข้างใน สูดลมหายใจเข้างอเข่าขวาขึ้นด้านหลัง ยืดขาขวาออกไปด้านหลังเหยียดขาให้ตึง พับเข่า สูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกดึงเข่าขวาเข้ามาหาหน้าอกโก่งหลังกดคาง งอเข่าขวากลับขึ้นไปด้านหลัง ยืดขาออกไปด้านหลังเหยียดตึง พับเข่า ดึงเข่าหาอก งอเข่าขึ้นด้านหลัง ยืดขาออก พับเข่ากลับ ดึงเข่าหาอก อีกสองรอบ งอเข่าขวาขึ้นด้านหลัง ยืดขา พับเข่า เขม่าท้องโก่งหลังดึงเข่าหาอก หายใจเข้างอเข่าขวาขึ้นด้านหลัง หายใจออกยืดขา หายใจเข้าพับกลับ หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลังดึงเข่าหาอก เงยหน้าตรงกลางวางเข่าขวากลับลงไปที่พื้น สลับข้าง หายใจเข้างอเข่าซ้ายขึ้นด้านหลัง หายใจออกยืดขาเหยียดตึง หายใจเข้าพับขากลับ หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลังดึงเข่าซ้ายหาหน้าอก งอเข่าซ้ายกลับขึ้นไปด้านหลัง ยืดขาซ้ายเหยียดออก พับขากลับ โก่งหลังดึงเข่าหาอก งอเข่าซ้ายกลับขึ้นไปด้านหลัง ยืดขา พับเข่า ดึงเข่าหาอก งอเข่าซ้ายขึ้นด้านหลัง ยืดขา พับเข่า ดึงเข่าหาอก อีกรอบ งอเข่าซ้ายขึ้นด้านหลัง ยืดขาออก พับขา ดึงเข่าหาอก วางเข่าซ้ายกลับลงไปที่พื้น ก้าวขาขวาไปด้านหลังค่ะ ปลายเท้าขวาจิกพื้น สูดลมหายใจเข้า ยกขาขวาขึ้นด้านหลัง เหยียดขาตึงๆ ลดขาลง ดึงเข่ากลับมา วางเข่าชิด เปิดสะโพกออกไปทางขวา ลง ก้าวขาขวาไปด้านหลังปลายเท้าจิกพื้น ยกขาขวาขึ้น ลง วางเข่าตั้งพื้น เปิดสะโพกออกไปทางด้านขวา ลง ก้าวขากลับไปด้านหลังเหยียดขาขวาตึง ยกขาขึ้น วางขาลง วางเข่า เปิดสะโพกไปด้านขวา ลง ก้าวขาไปด้านหลัง ยกขาขึ้น ลง วางเข่า เปิดสะโพกขวา ลง อีกหนึ่งรอบ ก้าวขาไปด้านหลัง ยกขาขึ้น ลง วางเข่า เปิดสะโพกไปทางขวา วางเข่าลง สลับข้าง ก้าวขาซ้ายไปด้านหลัง ยกขาซ้ายขึ้น ลง วางเข่า เปิดสะโพกซ้าย ลง ก้าวขาซ้าย ยกขาขึ้น ลง วางเข่า เปิดสะโพกซ้ายออก ลดเข่าลง ก้าวขาซ้ายไปข้างหลัง ยกขาขึ้น ลง วางเข่า เปิดสะโพกซ้ายออกไปด้านข้าง วางเข่าลง อีกสองรอบ ก้าวขาซ้ายไปข้างหลัง หายใจเข้ายกขา ลง วางเข่า เปิดสะโพกไปด้านซ้าย ลง ก้าวขาซ้ายไปด้านหลัง ยกขาขึ้น ลง วางเข่า เปิดสะโพกไปทางซ้าย ลง วางข้อศอกสองข้างลงไปที่พื้นค่ะ สูดลมหายใจเข้าแอนหลังเชิดคาง หายใจออกเขมวท้องโก่งหลังโก่งสะบัดกดคางมองท้อง หายใจเข้าแอนหลังเงยหน้า หายใจออกเขมวท้องโก่งหลังโก่งสะบัดกดค่ะ อีกหนึ่งรอบ หายใจเข้าแอนหลังเงยหน้าชักข้าง หายใจออกโก่งหลังสูงกดคางหาอก เงยหน้าตรงกลาง แล้วเราเอามือขวาดันพื้นแทนที่ข้อศอก พับแขนซ้ายของเรามาทางด้านขวา หายใจเข้า เปิดสะโพกขวาออกไปด้านข้าง แล้วเตะขายืดออกไป ลดขาแตะพื้น ยกขาขึ้น พับเข่า วางเข่ากลับลงมาที่พื้น เปิดสะโพกขวาขึ้น ยืดขาออกไปด้านข้าง ลดขาแตะพื้น ยกขาขึ้น พับเข่า วางเข่าลง เปิดสะโพกขวา เตะขายืด ลดขาแตะ ยกขาขึ้น พับเข่า วางเข่าลง อีกสองครั้งไหวไหมคะ เปิดสะโพก ยืดขาขวา ลดขาแตะพื้น ยกขาขึ้น พับเข่า วางเข่าลง เปิดสะโพกขวาขึ้น ยืดขาออกไป ลดขาแตะพื้น ยกขา พับเข่า วางเข่าลง สลับข้าง เราวางข้อศอกขวากลับลงมา ศอกตรงกับหัวไหล่ มือซ้ายวางแทนที่ข้อศอกซ้ายยืดอก พับแขนขวามาทางด้านซ้าย สลับข้างนะคะ มือซ้ายดันพื้นเอาไว้ ยืดอก อกไม่ยุบ เริ่มค่ะ เปิดสะโพกออกไปทางด้านซ้าย แล้วยืดขาออก ลดขาแตะพื้น ยกขา พับเข่า วางลง เปิดสะโพก ยืดขาซ้าย ลดขาแตะ ยกขาขึ้น พับเข่า ลง เปิดสะโพก ยืดขา แตะพื้น ยกขึ้น พับเข่า วางค่ะ อีกสองค่ะ เปิดสะโพกซ้ายขึ้น ยืดขา เท้าแตะ ยกขึ้น พับขา วางลง เปิดสะโพก ยืดขา เท้าแตะ ยกขึ้น พับขา วางลง มือสองข้างกดพื้นยกอกกลับขึ้นมาค่ะ ปรับการจัดระเบียบร่างกายนะคะ เข่าตรงสะโพกข้อมือตรงหัวไหล่ จัดร่างกายให้ดี ยืดขาขวาออกไปด้านข้าง เหยียดขาขวาให้ตึงเท้าเข่าตรงกันไว้ ปลายเท้าซ้ายจิกพื้น หายใจเข้า หายใจออกมือผลักพื้นถอยสะโพกตั้งปลายเท้าขวา เอามือขวาไปแตะที่เท้า หรือกางแขนดันพื้นด้านข้าง เอาเท่าที่ไหว โยกตัวกลับไปข้างหน้ามือวางพื้นตั้งเข่ากลับ หายใจเข้า หายใจออกปลายเท้าซ้ายของเราที่จิกพื้นให้ยกหัวเข่าซ้ายขึ้น มือผลักพื้นโค้งตัวไปด้านหลังกดหัวไหล่ วางเข่าซ้ายตั้งกลับลงไปที่พื้นหายใจเข้า หายใจออกเขม่วท้องถอยสะโพกตั้งปลายเท้าขวาเอามือขวาแตะเท้าหรือดันพื้นด้านข้าง โยกตัวกลับข้างหน้ามือวางพื้นตั้งเข่ากลับ เท้าซ้ายจิกพื้นยกหัวเข่าโค้งตัวไปด้านหลัง วางเข่าซ้ายกลับลงมา ถอยสะโพกตั้งปลายเท้าขวา เอื้อมมือแตะเท้า ตั้งเข่ากลับตรงกลางมือวางพื้น ยกหัวเข่าซ้ายโค้งตัวไปด้านหลัง วางเข่าซ้ายกลับลงมาอีกสองรอบ หายใจเข้า หายใจออกถอยสะโพก เอื้อมมือขวาออกไปด้านข้าง หายใจเข้าตั้งเข่ากลับ หายใจออกยกหัวเข่าซ้ายโค้งตัวไปด้านหลัง วางเข่าซ้ายตั้งกลับลงมาหายใจเข้า หายใจออกถอยสะโพกตั้งปลายเท้าขวาเอามือแตะ กลับตรงกลางมือวางพื้น ยกหัวเข่าโค้งตัวไปด้านหลัง วางเข่าซ้ายกลับลงมา เก็บขาขวากลับเข้ามาตั้งเข่า สลับข้าง ยืดขาซ้ายออกไปด้านข้าง เหยียดขาซ้ายให้ตึง เท้าเข่าตรงกันพอดี ปลายเท้าขวาจิกพื้น ขยับให้ข้อมือตรงกับแนวหัวไหล่ หายใจเข้า หายใจออกถอยสะโพกมาข้างหลังตั้งปลายเท้าซ้าย รอบนี้มือซ้ายไปแตะ กลับตรงกลางมือวางพื้น ยกหัวเข่าขวาโค้งตัวไปด้านหลังข้าแมวท้อง ตั้งเข่ากลับตรงกลาง ถอยสะโพกเอื้อมมือซ้ายไปด้านข้าง กลับมือวางพื้น ยกหัวเข่าโค้งตัวไปด้านหลังหายใจออก วางเข่าลง ถอยสะโพกยืดมือซ้ายไปด้านข้าง หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกยกเข่าโค้งตัวไปด้านหลัง ตั้งเข่ากลับลงมา อีกสองครั้งค่ะ หายใจเข้า หายใจออกถอยสะโพกตั้งปลายเท้าซ้าย ยืดแขนซ้ายออกไปด้านข้าง กลับตรงกลางวางมือ ยกหัวเข่าโค้งตัวไปด้านหลังกดหัวไหล่ ลง ถอยสะโพกไปด้านหลังยืดแขนซ้ายไปด้านข้าง กลับตรงกลางวางมือ ยกเข่าโค้งตัวไปด้านหลัง วางเข่าลง เก็บขาซ้ายกลับเข้ามาตั้งเข่าทั้งสองข้างวางหลังเท้าราบ เท้าชิดแยกหัวเข่าสองข้างออกจากกันให้กว้างประมาณสะโพกหรือหัวไหล่ หายใจเข้า หายใจออกถอยสะโพกไปนั่งบนส้นเท้า หย่อนหน้าท้องกับหน้าอกลงไปตรงกลางระหว่างขา ยืดแขนสองข้างไปข้างหน้าวางหน้าผาก มือกดพื้นค่อยๆดันตัวกลับขึ้นมานั่ง มือวางหน้าขาหลับตาเบา ค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ นั่งลงไปที่พื้น แล้วเรายืดขาสองข้างออกไปข้างหน้า วางมือสองข้างดันพื้นข้างหลัง พิงหลังสบายๆ ดัดปลายเท้าทั้งสองข้างเข้าหาตัว เปิดปลายเท้าแยกออกจากกัน กลับ กดปลายเท้าลงไปข้างหน้า ดัดปลายเท้าเข้าหาตัว เปิดปลายเท้าแยกออก กลับตรงกลาง กดปลายเท้าลงด้านหน้า อีกรอบค่ะ ดัดปลายเท้าหาตัว เปิดปลายเท้าออก กลับตรงกลาง ถอยเท้าลงไปด้านหน้า ตั้งปลายเท้ากลับ ล็อกนิ้วมือไว้ด้านหลังสะโพก หายใจเข้ายกแขนขึ้นด้านหลังเท่าที่เราไหว ตามองตรง ลง ขึ้น ลง หายใจเข้าขึ้นอีกครั้ง หายใจออกเขม่าท้องพับตัวลงไปด้านหน้า ยกแขนจนไหล่ตึง เอาเท่าที่เราไหว หายใจเข้าค่อยๆยกหลังกลับขึ้นมานั่ง หายใจออกลดแขนคลายมือออกไปค่ะ คลิปนี้เราจบเท่านี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างทำไหวไหม ไม่ไหวพักก่อนนะคะ ใครมีแรงทำต่อ สองสาม เซตก็ได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ